มาถึงโลกแห่งการบำเพ็ญเพียรกว่าหกสิบปี แต่กลับติดอยู่ที่ขั้นลมปราณมาโดยตลอดไม่สามารถทะลวงผ่านไปได้ แต่เพื่อที่จะเอาชีวิตรอดในโลกที่ปลาใหญ่กินปลาเล็ก เจ้าถึงกับยอมปลอมตัวเป็นคนธรรมดา ซ่อนตัวอยู่ในเมืองนานหลายสิบปี ทว่าในตอนที่เจ้าสิ้นหวังกับการบำเพ็ญเพียร ตั้งใจจะแต่งภรรยาและมีลูกเหมือนคนธรรมดาทั่วไป เพื่อสืบสกุลต่อไป แต่ใน คืนเข้าหอกลับทำลายคอขวดที่กักขังเจ้ามานาน การแลกเปลี่ยนเพิ่งจะสิ้นสุดลง เท่าแก่ติงก็จูงมือสองสามีภรรยาอย่างพวกเจ้าอย่างกระตือรือร้น ไปยังห้องพัก พลางชงชาสมุนไพรให้เจ้าด้วยตนเอง เหยาเหยาปู่ไม่ได้หลอกเจ้าใช่ไหมล่ะ สามีของเจ้าเป็นคนที่มีศักยภาพซ่อนอยู่นะ เท่าแก่ติงยิ้มจนตาหยี แม้แต่ยันชั้นเลิศก็ยังสร้างขึ้นมาได้ ต่อไปวันข้างหน้าจะต้องรุ่งเรืองขึ้นเรื่อยๆแน่นอน ติงอวิเหยาแก้มแดงระเรื่อ ขอบคุณท่านปู่ชิงเทา เจ้าจิบชาสมุนไพร แล้วหยิบหินวิญญาณออกมาหนึ่งก้อนอย่างสบายๆซื้อปิ่นปักผมหงวารีให้ภรรยา แม้ปิ่นหยกจะไม่ถูกจัดลำดับ แต่ก็สามารถรวบรวมพลังปราณธาตุน้ำเพื่อช่วยในการบำเพ็ญเพียรได้ เมื่อเจออันตรายยังสามารถกระตุ้นโล่วารีป้องกันตัวได้โดยอัตโนมัติ เท่าแก่แถมคัมภีร์พรหมจรรย์สาวหยกให้เล่มหนึ่งสิ เจ้าฉวยโอกาสต่อรองราคา เท่าแก่ติงลูกพราวพลางพยักหน้า เคล็ดวิชานี้เน้นความแข็งแกร่งที่ซ่อนอยู่ในความอ่อนโยน เหมาะสำหรับสตรีในการบำรุงเลือดลมมากที่สุด เมื่อเห็นว่าเจ้าทุ่มเทให้กับภรรยาที่เป็นคนธรรมดาถึงเพียงนี้ ในใจของชายชราก็แอบซ่อนความชื่นชมที่ไม่มีใครรู้ ตอนที่เดินออกจากร้าน ในถุงเก็บของเหลือหินวิญญาณเพียงห้าก้อน เจ้าเดินวงเวียนอยู่ที่ร้านข้าวและร้านเนื้ออยู่ครึ่งค่อนวัน คำนวณอย่างละเอียดถี่ถ้วนจนซื้อข้าววิญญาณครบยี่สิบชั่ง ข้าวสารหกสิบชั่งและเนื้อวัวกระทิงสิบชั่ง ตอนที่เดินผ่านตลาด ก็เห็นเต่าน้ำดำตัวนั้นยังคงรอเจ้าอยู่จริงๆสองก้อนครึ่ง เจ้าต่อรองกับพ่อค้าอยู่นานสองนานกว่าจะตกลงกันได้ คราวนี้ในกระเป๋าเหลือเพียงเหรียญวิญญาณห้าเหรียญส่งเสียงกรุ้งกริ้งแล้วจริงๆตอนอาหารเย็น ติงอวิเหยาตั้งใจตักข้าววิญญาณเพิ่มให้เป็นพิเศษ ท่านพี่ทานเยอะๆหน่อย ช่วงนี้เหนื่อยเกินไปแล้ว ใบหูของนางแดงก่ำ ครึ่งเดือนมานี้ภายใต้การสอนทั้งภาคทฤษฎีและปฏิบัติของเจ้า ในที่สุดภรรยาสาวน้อยก็ได้ลิ้มรสความสุขในห้องนอน แต่ก็กังวลว่าอายุของเจ้าจะทนรับการใช้งานหนักไม่ไหว เจ้าก็ลองชิมเนื้อวัวกระทิงดูสิ เจ้ายิ้มพลางตักกับข้าวให้นาง เดี๋ยวข้าจะสอนเคล็ดวิชาพรหมจรรย์สาวหยกให้เจ้า หากฝึกสำเร็จจะสามารถยืดอายุไขได้ ติงอวีเหยาลูบคลำตำราเคล็ดวิชา พลันรู้สึกอยากจะร้องไห้ขึ้นมา คนธรรมดาที่ไม่มีรากวิญญาณ แม้จะอาศัยอยู่ในตลาดเพื่อชะลอความแก่ สุดท้ายก็ยากที่จะหนีพ้นความร่วงโรยของสังขาร โชคดีที่สามีมีพรสวรรค์ธรรมดา บางทีอาจจะได้อยู่ด้วยกันจนแก่เฒ่าจริงๆยามดึกสงัด เจ้านั่งขัดสมาธิอยู่ในห้องฝึกตน สกัดพรสวรรค์ของเต่าน้ำดำอย่างชำนาญ ยันหยกปริศนาส่องแสงสีทองว่าพรสวรรค์การดูดกลืน สิบแปดเปอร์เซ็นต์ สัมผัสแห่งเต๋าสามความชำนาญยันดูดกลืน สี่ร้อยสี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ให้ตายสิเจ้าตื่นเต้นจนถูมือไปมา ประสิทธิภาพแบบนี้ดีกว่าการบำเพ็ญเพียรอย่างหนักโดยลำพังมากนัก หากสะสมพรสวรรค์ได้ครบหนึ่งร้อยจุด เจ้ารีบปรับตารางเวลาใหม่ ย้ายการบำเพ็ญเพียรคู่ไปไว้ลำดับสุดท้าย ภรรยาสาวน้อยทนรับพลังต่อสู้ของเจ้าไม่ไหวจริงๆความใคร่เป็นดาบสองคม เจ้าท่องคาถาสงบใจ แล้วหันไปมุดหัวอยู่ในกองกระดาษยัน สิบวันต่อมา เจ้าทำงานอย่างแม่นยำราวกับเครื่องจักร เมื่อใช้วัตถุดิบหนึ่งร้อยยี่สิบชุดจนหมดอัตราความสำเร็จพุ่งสูงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อัตราการได้ของชั้นเลิศยิ่งสูงถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พอลองคำนวณดู หักต้นทุนแล้วได้กำไรสุทธิห้าก้อนหินวิญญาณเดือนละสิบห้าก้อน ปีละหนึ่งร้อยแปดสิบก้อนเจ้านับนิ้วแล้วพลันตัวสั่น รีบราดน้ำเย็นใส่ตัวเองใจเย็นใจเย็นอย่าเหลิง หากต้องการเดินต่อไปบนเส้นทางแห่งการบำเพ็ญเพียรนี้ ก็ต้องทุ่มเททรัพยากรเข้าไปไม่หยุด แค่การซื้อลูกเต่าน้ำดำเหล่านั้น ก็เป็นค่าใช้จ่ายที่ไม่น้อยแล้ว เจ้าคอยเตือนตัวเองอยู่เสมอ การอดทนและไม่ประมาทคือหนทางสู่ความสำเร็จ ตั้งแต่เริ่มดูดซับพลังปราณจนถึงตอนนี้ ผ่านไปสี่สิบกว่าปีแล้ว คนอายุหกสิบกว่าปีแม้แต่อาวุธวิเศษดีๆสักชิ้นก็ไม่มี หลายปีมานี้หดหัวอยู่ในตลาดชิงหลงวานเป็นโอตาคุ อย่าว่าแต่สู้กับคนเลย แม้แต่ประตูตลาดก็ไม่กล้าก้าวออกไป การเกณฑ์แรงงานก็ใช้หินวิญญาณจ่ายจบไป ส่วนเรื่องการสำรวจแดนลับอะไรนั่น การล่าสัตว์อสูร ล้วนเป็นเรื่องของคนอื่น ถ้าพูดถึงพลังต่อสู้ ข้าคงเป็นผู้ที่อยู่ท้ายสุดของโลกแห่งการบำเพ็ญเพียร เจ้าส่ายหัวอย่างเยาะเย้ยตัวเอง ชีวิตตอนนี้เหมือนกับฟันเฟืองที่หมุนไปอย่างแม่นยำ นำยันที่ว่าเสร็จไปขายให้ร้านตระกูลติง แลกวัตถุดิบแลกหินวิญญาณ และไปซื้อ เต่าน้ำดำจากพ่อค้ามาช่วงชิงพรสวรรค์ หักค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน ทุกเดือนยังสามารถเก็บหินวิญญาณได้ เจ็ดแปด ก้อน วันเวลาผ่านไปเช่นนี้ เผลอแป๊บเดียวก็ผ่านไปครึ่งปี ทุกๆสิบวัน เจ้าจะทำตามขั้นตอนเดิมๆอย่างสม่ำเสมอขายยัน ซื้อเต่าช่วงชิงพรสวรรค์ วันนี้ ข้อมูลบนยันหยกปริศนาทำให้หัวใจของเจ้าเต้นเร็วขึ้น พรสวรรค์การดูดกลืน หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ สัมผัสแห่งเต๋าสามสิบหกความชำนาญยันดูดกลืน สี่พันสามร้อยเก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ฝีมือของเจ้ายิ่งชำนาญขึ้นเรื่อยๆวัตถุดิบหนึ่งร้อยยี่สิบชุดสามารถทำยันได้เจ็ดสิบแผ่น ในจำนวนนั้นยี่สิบแผ่นเป็นของชั้นเลิศ แต่เจ้ายึดหลักการทำเงินอย่างเงียบๆทุกครั้งจะขายยันเพียงหกสิบแผ่น ควบคุมของชั้นเลิศไว้ที่สิบแผ่น ส่วนที่เหลือก็เก็บตุนไว้ เมื่อคำนวณอย่างรอบคอบเช่นนี้ ทุกเดือนจะมีรายได้ที่มั่นคงสิบแปดก้อนหินวิญญาณ จริงๆแล้วเจ้าสามารถซื้อเต่าน้ำดำได้มากกว่านี้ แต่เพื่อหลีกเลี่ยงการเป็นที่จับตามอง จึงยังคงรักษาระยะเวลาสิบวันต่อตัวไว้ ถึงกระนั้น เพื่อนบ้านก็ยังตั้งฉายาให้เจ้า ปรมาจารย์ยันเต่า เจ้าลูบคางพลางหัวเราะฮือหึไม่ได้เก็บมาใส่ใจเลย วันนี้เป็นวันสำคัญ เจ้าตื่นเต้นจนลากภรรยาสาวน้อยมาตั้งแต่กลางวัน จัดไปหนึ่งรอบ แลกเปลี่ยนอย่างลึกซึ้ง หลังจากเสร็จสิ้นยังตั้งใจอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าจุดธูปชำระล้าง มีลางสังหรณ์ว่าการช่วงชิงพรสวรรค์ครั้งนี้จะนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ครึ่งปีมานี้ อาศัยยันหยกปริศนาโกง ระดับการทำยันของเจ้าใกล้เคียงกับปรมาจารย์ระดับกลางแล้ว เงินเก็บก็หนาขึ้นเป็นหกสิบก้อนหินวิญญาณ ยันดูดกลืนชั้นเลิศหกสิบแผ่น ถ้าเป็นเมื่อก่อนความเร็วในการหาเงินระดับนี้เจ้ากล้าคิดหรือ ร้อยศิลปะแห่งการบำเพ็ญเพียร ล้วนเป็นอุตสาหกรรมที่ทำกำไรมหาศาลจริงๆเจ้าถอนหายใจพลางลูบถุงเก็บของ แล้วก็ส่ายหัวอย่างขมขื่น น่าเสียดายที่ระดับการบำเพ็ญเพียรยังคงติดอยู่ที่ขั้นลมปราณระดับสาม ทุกวันบำเพ็ญเพียรสองชั่วยามอย่างสม่ำเสมอ ข้อมูลบนยันหยกวิชาลับชางไห่ เขียนไว้อย่างชัดเจนว่าเคล็ดวิชาลับชางไห่ชำนาญ สองศูนย์ศูนย์ สองศูนย์ศูนย์ ระดับลมปราณขั้นสาม หนึ่งศูนย์ศูนย์ หนึ่งศูนย์ศูนย์ เหมือนกับแถบความคืบหน้าที่ถูกแช่แข็งไม่ขยับเขยื้อนเลย วิชาลับชางไห่ที่เจ้าฝึกฝนไม่ใช่ของข้างถนน แต่เป็นเคล็ดวิชาล้ำค่าของนิกายชิงอวิน เคล็ดวิชาธาตุน้ำนี้เน้นการใช้อวัยวะภายในทั้งห้าเป็นพื้นฐาน เปลี่ยนพลังปราณให้เป็นมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ เริ่มหมุนเวียนจากตาย ไม่มีที่สิ้นสุด เมื่อฝึกถึงขั้นสูงพลังปราณก็จะเหมือนกับเปิดโกง การเอาชนะผู้ที่อยู่ระดับเดียวกันไม่ใช่เรื่องยาก ตอนที่อาจารย์เหยียนอำลา ของขวัญชิ้นใหญ่ที่มอบให้เจ้านี้ แม้จะมีเพียงแค่ผ้าขั้นลมปราณ แต่สำหรับผู้ฝึกตนที่รากวิญญาณ ห่วยแตกอย่างเจ้า การที่สามารถฝึกฝนจนถึงระดับสามได้ก็ถือว่าบรรพบุรุษคุ้มครองแล้ว แต่ทว่าวันนี้เรื่องราวกลับมีการเปลี่ยนแปลง ขณะที่กำลังฝึกตนยันหยกปริศนาพลันส่องแสงสีทองเจิดจ้า สาดส่องไปยังเต่าน้ำดำตัวน้อยจนมันอ่อนปวกเปียก เมื่อแสงสีทองจางลง เจ้าก็ตะลึงไปทั้งคน อัครสีทองนับไม่ถ้วนเหมือนของฟรี พุ่งเข้ามาในหัวของเจ้า ในพริบตาเจ้าก็ย้อนกลับไปสู่ยุคกำเนิดโลก ให้ตายสิเจ้ากลายเป็นเต่ายักษ์ย้ายโดยตรง ล่องลอยไปตามกระแสในทะเลแห่งความโกลาหลน้ำทุกหยดกำลังทักทายเจ้า ความรู้สึกนั้นสุดยอดไปเลย เต่าน้ำดำมีสายเลือดของเต่าดำสวรรค์อยู่นะ เจ้าลืมตาขึ้นทันที ตื่นเต้นจนมือสั่น ครั้งนี้ถือว่าเก็บของล้ำค่าได้จริงๆไม่น่าเชื่อว่าจะได้มาจากลูกเต่า วิชาดูดกลืนลมปราณอันน่าอัศจรรย์เช่นนี้ เจ้าลองโคจรเคล็ดวิชา ร่างกายก็พลันเหมือนกับล่องหน แม้แต่เสียงลมหายใจก็ไม่ได้ยิน ผลลัพธ์นี้เมื่อเทียบกับยันดูดกลืนที่เจ้าวาด แข็งแกร่งกว่าไม่ใช่แค่ระดับเดียว เหลือบมองแผงยันหยก พรสวรรค์ดูดกลืนลมปราณเริ่มต้นสองหนึ่งศูนย์ศูนย์ สัมผัสแห่งเต๋าสี่สิบยันดูดกลืนลมปราณเชี่ยวชาญ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ที่ทำให้เจ้ายิ่งทะยานขึ้นฟ้าคือรากวิญญาณ น้ำเก้าหนึ่งศูนย์ศูนย์ บ้าเอ้ยหกสิบปีแล้ว หกสิบปีเต็มๆเจ้า ไอ้ขยะรากวิญญาณเลวในที่สุดก็ได้เห็นความหวังแล้ว นึกถึงสมัยก่อนที่ถูกคนชี้หน้าด่าว่า วันเวลาของคนไร้ค่า เจ้าเกือบจะร้องไห้ออกมา คืนนั้นเจ้าเหมือนกับถูกฉีดเลือดไก่ ทั้งฝึกตนทั้งวาดอักขระ ให้ตายสิ วิชาลับชางไห่โคจรได้อย่างลื่นไหล อัตราความสำเร็จในการวาดอักขระพุ่งสูงถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ แถมยังได้ของชั้นเลิศสามแผ่นที่เด็ดที่สุดคือวิชาดูดกลืนลมปราณ ใช้พลังปราณน้อยคูดาวสั้น ใช้ครั้งหนึ่งก็เพิ่มขึ้น ค่าประสบการณ์รอบนี้กำไรงาม เจ้าคำนวณอย่างมีความสุข รอให้รากวิญญาณพัฒนาขึ้นอีกหน่อย การทะลวงสู่ขั้นลมปราณกลางก็ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป พรสวรรค์นี้ถือว่ากำไรงามจริงๆหากฝึกถึงขั้นปลายไม่เพียงแต่จะสามารถซ่อนระดับการบำเพ็ญเพียรได้ แม้แต่สัมผัสเทวะของผู้ฝึกตนและจมูกของสัตว์อสูร ก็สามารถหลอกได้ เป็นวิชาเทพสำหรับเอาตัวรอดในป่าโดยแท้ สิบวันต่อมาเจ้าก็นำยันดูดกลืนหกสิบแผ่นไปขายตามปกติ แลกกับกระดาษยันคุณภาพดีและชาจำนวนหนึ่ง แล้วก็ถือลูกเต่าน้ำดำกลับบ้านมาด้วย ในห้องฝึกตน เจ้าใช้ยันหยกส่องแสงสีทองอย่างมั่นใจ เตรียมจะดูดพรสวรรค์อีกระลอก ผลคือล้มเหลว ลูกเต่าน้ำดำเอียงขมองเจ้า ใบหน้าเต็มไปด้วยคำถามว่าพี่ชายท่านกำลังทำอะไรอยู่ บ้าเอ๋ยที่แท้สัตว์อสูรชนิดหนึ่งสามารถช่วงชิงพรสวรรค์ได้เพียงครั้งเดียว เจ้าเกาไม่ได้ผิดหวังมากนัก ใช้มีดส่งเต่าน้อยไปสู่สุคติ ถือกระดองเต่าไปหาติงอวิเหยาให้ตุนซุบำรุงร่างกาย นี่เป็นครั้งแรกที่เจ้าได้ลิ้มรสเนื้อเต่าน้ำดำ เนื้อเต่า เข้าปากคำเดียว ทั่วร่างร้อนรุ่มเหมือนถูกฉีดเลือดไก่ คืนนั้นกลายเป็นเทพสงครามควบม้าทะยาน บุกตะลุยเจ็ดเข้าเจ็ดออก ช่างเป็นอะไรที่สะใจยิ่งนัก เต่าเอ๋ยของสิ่งนี้แรงกว่ายาปลุกกำหนัดเสียอีก หลังจากเสร็จกิจเจ้าก็นอนแผ่บนเตียงพลางเลียปาก หลายวันต่อมาเจ้าก็ใช้วิชาดูดกลืนลมปราณปลอมตัว นำยันดูดกลืนธรรมดาสองร้อยกว่าแผ่น แบ่งขายให้พ่อค้าแผงลอยริมถนน แม้จะแลกได้เพียงสี่สิบก้อนหินวิญญาณ แต่ยันชั้นเลิศที่เหลืออยู่ก็ไม่ขาย ยันดูดกลืนลมปราณต้องใช้เลือดเต่า ยันล่องหนต้องใช้เลือดปลาเงิน เจ้าลูบคางพลางคำนวณ หากต้องการยกระดับรากวิญญาณต้องหาปลาเงินมาให้ได้ ตลาดชิงหลงวานอยู่ติดแม่น้ำใหญ่ ปลาเกล็ดจึงไม่ขาดแคลน แต่ปลาเงินนี่ฉลาดเป็นกรด เกิดมาก็ล่องหนได้ พอลงน้ำลึกก็หายวับ ราคาแพงกว่าเนื้อวัวสามเท่า แต่ตอนนี้ในกระเป๋าเจ้ามีหินวิญญาณร้อยกว่าก้อน ไม่กลัวเลยสักนิด เช้าวันรุ่งขึ้น เจ้าปลอมตัวมาถึงตลาดปลา นั่งยองๆอยู่หน้าแผงหนึ่งปลาเงินราคาเท่าไหร่ สี่เหรียญวิญญาณต่อช่าง เจ้าของแผงตาเป็นประกายปริมาณมากมีส่วนลดนะ ท่านนักพรตค่ารับซื้อระยะยาว เอาแบบเป็นเป็นหนักครึ่งช่างขึ้นไป เจ้าจงใจวางถ้าเหมือนคนเก่าเกมขอราคาจริงใจหน่อย เจ้าของแผงขยับเข้ามาใกล้แล้วกระซิบสามเหรียญวิญญาณต่ำสุดแล้ว เจ้าแกล้งทำเป็นเดินดูทั่วทั้งตลาด สุดท้ายก็วนกลับมาที่แผงนี้ สามเหรียญวิญญาณเป็นราคาตลาดจริงๆเอามาลองสามช่างก่อน เจ้าโยนหินวิญญาณออกไปหนึ่งก้อนตกลง เจ้าของแผงตักปลาขึ้นมาหกตัวอย่างคล่องแคล่ว คันช่างยกสูงเลี้ยวสามช่างหนึ่งตำลึงกว่าแถมให้ท่าน เจ้าถือปลาเดินเลี้ยวไปเลี้ยวมาในซอย เมื่อแน่ใจว่าไม่มีใครตามมาแล้วจึงแอบกลับเข้าบ้าน วันเวลาผ่านไปเช่นนี้ เจ้าบำเพ็ญเพียรและวาดอักขระตามปกติ ขโมยพรสวรรค์ของปลาเงิน ทุกครั้งที่จิตใจสมบูรณ์ ก็จะลากภรรยาสาวน้อยติงอวิเหยามาประลองฝีมือ ลองท่าใหม่ๆหลากหลายรูปแบบ ทุกครั้งที่ออกไปซื้อปลาเงิน เจ้าจะใช้วิชาดูดกลืนลมปราณเปลี่ยนโฉมอย่างชำนาญ ในตลาดไม่เคยโลภของเล็กน้อย จะเปลี่ยนพ่อค้าปลาไปเรื่อยๆ เหมือนกับตอนที่วาดอักขระดูดกลืน หลังจากขโมยพรสวรรค์การล่องหนของปลาเงินได้ ฝีมือการวาดอักขระล่องหนของเจ้าก็ก้าวหน้าขึ้นทุกวัน ท่านนักพระเสิร์นกำลังทำยันล่องหนอีกแล้วหรือ เท่าแก่ติงยื่นกระดาษยันชาติและหินวิญญาณให้ พลางมองด้วยรอยยิ้ม ในสายตาของเขา ยันดูดกลืนลมปราณยังวาดได้เก่งขนาดนี้ ไม่จำเป็นต้องไปยุ่งกับยันล่องหนระดับเดียวกันอีก มีฝีมือหลายอย่างก็มีหนทางมากขึ้นสิ อีกอย่างตอนล่าสัตว์ยันดูดกลืนลมปราณคู่กับยันล่องหน ผลลัพธ์สุดยอดไปเลย สุดยอดจริงๆ เท่าแก่ติงยกนิ้วให้ เจ้าขายยันล่องหนหนึ่งร้อยหกสิบแผ่นเป็นประจำทุกเดือน ส่วนที่เหลือก็เก็บไว้ ทุกสิบวันก็จะเปลี่ยนโฉมออกไปซื้อปลาเงิน แล้วก็แอบขายยันล่องหนธรรมดาไปด้วย ครึ่งปีต่อมาในวันหนึ่ง ในห้องบำเพ็ญเพียร ยันหยกปริศนาพลันส่องแสงสีทองเจิดจ้า สาดส่องไปยังปลาเงินหกเจ็ดตัวบนโต๊ะ ในพริบตาปลาเหล่านี้ก็หงายท้องกลายเป็นซาก พลังวิญญาณหมดสิ้น เจ้ามองดูให้ดี อักษรโบราณบนยันหยกก็เปลี่ยนไปอีก พรสวรรค์ล่องหนเริ่มต้นสองหนึ่งศูนย์ศูนย์ สัมผัสแห่งเต๋าแปดสิบสองยันล่องหน เชี่ยวชาญ แปดร้อยสิบสองเปอร์เซ็นต์ เหมือนกับพรสวรรค์การดูดกลืนครั้งก่อน ในหัวของเจ้าพลันมีญาณทัศนะมากมายหลั่งไหลเข้ามา ในความมึนงงเจ้ากลายเป็นปลาเงินนิรนาม เปลี่ยนสีและล่องหนในทะเลกว้างได้อย่างใจนึก กลมกลืนไปกับน้ำทะเลอย่างสมบูรณ์ หากไม่เข้าไปมองใกล้ๆก็จะไม่มีทางสังเกตเห็นตัวตนของมันได้เลย เจ้าลืมตาขึ้นทันที ในใจดีใจจนแทบบ้ารากวิญญาณน้ำสิบหนึ่งศูนย์ศูนย์ ทันใดนั้นก็มีลางสังหรณ์ขึ้นมา เจ้าเข้าใจทันทีว่านี่คือโอกาสในการทะลวงผ่าน รีบบดหินวิญญาณสองก้อนไว้ในมือ ในห้องฝึกตนพลันเต็มไปด้วยไอพลังปราณ หมอกควันลอยฟุ้งราวกับแดนสวรรค์ เจ้านั่งขัดสมาธิประสานอิน หลับตาปรับลมหายใจพลังปราณรอบกายหมุนเวียน สำเร็จหรือล้มเหลวอยู่ที่ครั้งนี้ หากสำเร็จก็จะสามารถก้าวเข้าสู่ขั้นลมปราณกลางได้ หลุดพ้นจากชะตากรรมของผู้ฝึกตนระดับล่าง หากล้มเหลว ชีวิตนี้ก็คงมีแค่นี้ เจ้าสงบจิตใจนำพาพลังปราณโคจร ทั่วร่าง พลังปราณมหาศาลที่ถูกกระตุ้นโดยวิชาลับชางไห่ พลันระเบิดออกในตันเถียน เหมือนกับคลื่นสึนามิซัดเข้าสู่เส้นลมปราณทั่วร่าง ในที่สุดก็ถึงจุดวิกฤต บึ้ม แม้จะไม่มีเสียง แต่กลับเหมือนได้ยินเสียงฟ้าผ่า ข้อขวดถูกทำลายแล้ว กระดูกและกล้ามเนื้อทั่วร่างต่างโห่ร้องด้วยความยินดี ทุกเซลล์เต็มไปด้วยพลัง เจ้าค่อยๆลืมตาขึ้น พลังปราณพุ่งสูงขึ้น หลังจากทะลวงสู่ขั้นลมปราณระดับสี่ พลังปราณเพิ่มขึ้นโดยตรงสามเท่า สามารถสัมผัสถึงพลังปราณในร่างกายได้อย่างชัดเจน หมุนเวียนไปมาเหมือนกับกระแสน้ำ อวัยวะภายในทั้งห้าและหกต่างก็ผ่านการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ สัมผัสถึงการเปลี่ยนแปลงของร่างกายอย่างละเอียด เจ้าเกือบจะร้องไห้ออกมา บำเพ็ญเพียรมาสี่สิบปี ชายชราวัยหกสิบเอ็ดปี ในที่สุดก็ได้สัมผัสกับประตูสู่ขั้นลมปราณกลางแล้ว หลังจากปรับลมหายใจให้คงที่แล้ว ก็ลุกขึ้นเดินไปยังเรือนด้านใน ติงอวิเหยากำลังฝึกเคล็ดวิชาพรหมจรรย์สาวหยก รูปร่างอรชรในชุดรัดรูป ทำท่าทางที่อ่อนช้อยต่างๆ ผิวขาวผ่องแดงระเรื่อ มองแล้วใจสั่น ท่านพี่ข้ายังฝึกไม่เสร็จเลยนะ ข้ามาสอนเจ้า เช้าวันรุ่งขึ้น เจ้ามองภรรยาสาวน้อยที่หลับสนิทในอ้อมอกอด ในที่สุดก็สงบใจที่ตื่นเต้นลงได้ ติงอวิเหยากำลังหลับฝันดี มุมปากยังมีรอยยิ้มหวาน จิตใจของเจ้าจมดิ่งลงไป บนยันหยกปริศนาปรากฏ อักษรสีทองสองสามแถว อายุไข หกสิบเอ็ด หนึ่งหนึ่งสอง เคล็ดวิชา วิชาลับชางไห่ชำนาญสองสี่ศูนย์ศูนย์ระดับ ลมปราณขั้นสี่หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ วิชาลับชางไห่ทะลวงสู่ขั้นชำนาญ อายุไขเพิ่มขึ้นโดยตรงสี่ปี อายุไขของผู้ฝึกตนเกี่ยวข้องกับระดับการบำเพ็ญเพียรเป็นเรื่องปกติ ผู้ฝึกตนขั้นลมปราณทั่วไปอายุยืนหนึ่งร้อยยี่สิบปี ขั้นสร้างฐานเพิ่มเป็นสองเท่าเป็นสองร้อยสี่สิบปี ขั้นแก่นแท้เริ่มต้นที่ห้าร้อยปีโดยตรง แน่นอนว่าเคล็ดวิชาต่างกัน อายุไขก็มีความผันผวน ในขั้นลมปราณก็มีคนแก่ที่อายุยืนถึงหนึ่งร้อยห้าสิบปี แต่ก็หายากยิ่ง ดูเหมือนว่าข้าจะดวงแข็งไม่เบา ในใจแอบดีใจตามแนวโน้มนี้ หากสามารถฝึกฝนจนถึงขั้นสมบูรณ์ได้อายุยืนเกินหนึ่งร้อยสามสิบปี ก็ไม่ใช่เรื่องยากการทะลวงสู่ขั้นลมปราณระดับสี่ ระดับการทำยันก็สูงขึ้นตามไปด้วย ตำแหน่งปรมาจารย์ระดับกลางถือว่ามั่นคงแล้ว ตอนนี้ความเร็วในการหาหินวิญญาณ เร็วกว่านักล่าอสูรขั้นลมปราณปลายเสียอีก ใจเย็นใจเย็นอย่าเหลิง เจ้ารีบราดน้ำเย็นใส่ตัวเอง ย่องลุกขึ้นเข้าไปในห้องฝึกตน เพื่อเสริมสร้างระดับการบำเพ็ญเพียรต่อไป ปิดด่านสิบกว่าวัน ในที่สุดก็ทำให้ระดับการบำเพ็ญเพียรขั้นลมปราณกลางมั่นคง พรสวรรค์ดูดกลืนลมปราณชำนาญ สี่ร้อยยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ การบำเพ็ญเพียรอย่างหนักครึ่งปีไม่สูญเปล่า วิชาดูดกลืนลมปราณเลื่อนขึ้นสู่ขั้นชำนาญสำเร็จ เจ้าร่ายคาถาเบาๆ กดพลังปราณลงมาอยู่ที่ขั้นลมปราณระดับสาม ในโลกแห่งการบำเพ็ญเพียรการรับรู้ผู้คนขึ้นอยู่กับสัมผัสเทวะ ด้วยฝีมือการดูดกลืนลมปราณของเจ้าในตอนนี้ ผู้ฝึกตนขั้นลมปราณไม่มีทางมองทะลุได้ ส่วนผู้ยิ่งใหญ่ขั้นสร้างฐาน ทั่วทั้งตลาดชิงหลงวาน นับนิ้วได้เลย ล้วนหดหัวอยู่ในเขตแกนกลางที่พลังปราณหนาแน่นที่สุด เป็นโอตาคุเมื่อเตรียมการพร้อมแล้ว เจ้าก็พกกระยันล่องหนที่วาดใหม่มาที่ร้านตระกูลติง ท่านนักพระเสริญมาแล้ว เท่าแก่ติงยิ้มจนตาหยี ครึ่งปีมานี้เจ้ามาขายยันทุกสิบวัน กลายเป็นรายการประจำไปแล้ว เจ้าหยิบยันล่องหนหกสิบแผ่นออกจากถุงเก็บของ ในจำนวนนั้นสิบแผ่นส่องแสงวิญญาณ แลกเป็นหินวิญญาณทั้งหมด ไม่แลกวัตถุดิบทำยัน เท่าแก่ติงทำหน้าเจ็บปวด พักสักหน่อยก็ได้ เขานับหินวิญญาณสิบสี่ก้อนยื่นให้ จะดูอย่างอื่นไหม จิ้งจอกเฒ่าคนนี้พอเห็นเจ้าจะเอาหินวิญญาณไป ก็รู้สึกไม่สบายใจไปทั้งตัว มีรายชื่อป้องกันตัวไหม